วันนี้นะคะ ครัวน้องนะแอนมัมก็จะมาเสนอเมนูผัดกะเพราไก่ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ผัดพริกกับกระเทียมนะคะ สับหรือปั่นละเอียดนะคะ ลงไปผัดกับน้ำมันในกระทะเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะค่อนข้างจะสำคัญเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นเลยว่ากระเพราของเราเนี่ยจะอร่อยหรือไม่อร่อยก็ตรงนี้ค่ะ หลังจากพริกกับกระเทียมสุกนะคะ ก็จะมีสีเหลืองทองแบบนี้ เราก็จะใส่เนื้อสัตว์ลงไปค่ะ ใส่เนื้อไก่เนื้อวัว กุ้งปลาหมึกอะไรก็ได้ที่เราชื่นชอบนะคะ ลงไปผัดค่ะ วิธีการก็คือเราต้องพลิกพริกกับกระเทียมนะคะ ขึ้นมาก่อนเพื่อไม่ให้พริกกับกระเทียมเนี่ยไหม้ติดกระทะนะคะ แต่อย่าคนเยอะนะ พลิกขึ้นมาแล้วก็พักเอาไว้ พอไก่สุกเนี่ย เราก็ปรุงรสได้เลยค่ะ นี้ใส่เกลือนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ คลุกให้เข้ากันเล็กน้อยนะคะ อันนี้เราใส่น้ำมันหอยลงไปด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้กระเพราของเราเนี่ยมีความกลมกล่อมมากขึ้นค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เติมน้ำสะอาดเล็กน้อยนะคะ สำหรับคนที่ชอบทานน้ำ น้ำแกงหรือน้ำผัดกระเพรานะคะ ก็สามารถเพิ่มน้ำได้ค่ะ และอันนี้นะคะเราก็ปรุงสีสันนะคะ ให้มีสีสันเพิ่มขึ้นโดยการใส่ซีอิ๊วดำเล็กน้อยค่ะ ก็เพิ่มรสชาติหวานนะคะ ด้วยการใส่น้ำตาลทรายค่ะ พอเดือดนะคะ เราก็ใส่ใบกระเพรานะคะ ที่เด็ดแล้วก็ล้างให้สะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไปก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ รอให้ใบกระเพราของเรากับน้ำกระเพราแล้วก็เนื้อไก่เนี่ยเดือดนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้ผัดกระเพราไก่ที่น่ารับประทานแบบนี้เลยค่ะ